ได้เว้ยใช่เว้ยแต่
พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับประมาณหกโมงเย็นนะครับ
ไม่คุยเว้ย
อยู่บน ยอดดอยปุยหลวงบ้านห้วยฮี้ แม่ฮ่องสอนนะครับ มากับเพื่อนอีกสองท่านนะฮะพี่อ๊อด ๆ นะครับ แล้วก็ Robertong นะครับ และกำลังเล็งอะไรกันนะครับ เล็งเครื่องบินนะครับ
แอร์เอเชียไอ้นกแอร์นกแอร์
เหรอ
เย็นเฉียบเลยเย็นเฉียบเลย
อ๋อเป็นนกรู้เลยอะ
ลมพัดแรงนะครับ ก็ เย็นนะครับ เย็นสบาย บางคนอาจจะบอกว่าหนาวแล้ว
ไม่หนาวกันเลยวะ
หนาวดิพี่
ไม่หนาวกันเลยวะ
หนาวก็
นกแอร์หมดยัง